สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับสร้างปลายร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับกับมื้อนี้นะครับ นิวเชฟนะครับลูกค้านะครับลูกค้าเก่านะครับเขามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกับใส่เป็น เลอา ห้า ดับเบิลยู สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับพร้อมพร้อมกล้องเครื่องนะครับ แล้วก็มีบริการเช็คทั่วไปนะครับก็คือเช็คพวก น้ำยาหล่อเย็นนะครับพวกน้ำมันเบรกนะครับน้ำมัน power นะครับเช็คลมยงลมยางนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวดำเนินการเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยครับผม นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปล่อยน้ำมันเครื่องเก่าลูกค้าออกนะครับนิวเชฟนะครับปกติทางร้านเฮากะสิดูดให้นะครับแต่ว่านิวเชฟ ทองอ่างเพิ่นแบนอยู่แล้วนะครับบ่จำเป็นที่ต้องดูดนะครับผมเดี๋ยวปล่อยน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเฮา ไปเช็คข้างบนกันนะครับผมโอเคครับ นะครับตัวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเช็คลมยางนะครับผม เอาเท่าไหร่เปิด เครื่องในสี่สิบห้า ก็ยังว่าอันที่แหละโจเป็นเจ้าของรถ เอาพอดีเนาะเดี๋ยวสิปล่อยออกให้มันเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบห้าก็พอนะครับผม เพราะว่ายางลูกค้ามาเติมมาสี่สิบห้า นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเช็คนะครับระบบต่างๆของตัวรถนะครับบ่ว่าจะเป็นเป่ากรองอากาศนะครับผมเช็คน้ำมัน power นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับอ่าไผสำหรับไผที่บ่ฮู้นะครับมันสิมีสองขีดนะครับขีดใต้ขีดบนนะครับให้ดูว่า มันเพียงขีดบนบ่นะครับผมหรือว่าอย่าให้มันต่ำกว่าขีดล่างนะครับอ่า แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับผมเหมือนกันนะครับสีอยู่ฟังพี่นะครับผมขีดเป็นสองขีดเหมือนกันนะครับผมนี่ขีดครึ่งเนี่ยครับ อ่าโอเคนะครับผมขีดข้างล่างที่พี่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ น้ำมันเบรกนะครับก็สิมีเครื่องตรวจวัดจังซี่นะครับขึ้นค่านะครับผมบอกนะครับตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับอ่า โอเคครับผมเดี๋ยวไปขั้นตอนในการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยครับผม อ่านะครับอยู่ในขั้นตอนการเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับผมอ่าน้ำมันเครื่องที่ใช้เป็นห้า สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมราคาเดี๋ยวเติมแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาวัด น้ำมันเครื่องให้ลูกค้ากันนะครับว่าให้มันอยู่ค่าที่มาตรฐานบ่นะครับผมโอเคครับ นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเช็คตรวจวัดน้ำมันเครื่องนะครับผม ว่าอยู่ในเกณฑ์ไหมนะครับ ก่อนจะส่งงานลูกค้าทุกขั้นนะครับควรต้องตรวจเช็คนะครับผม จึ๊บนะครับอ่า นะครับผมอยู่ในเกณฑ์พอดีเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวส่งรถลูกค้านะครับผม โอเคครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็ลองเข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะครับทางร้านก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับผม ก็ผู้ใดสนใจนะครับร้านอยู่ตั้งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับชื่อร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ